วันที่ 21 มีนาคม 2566 นายวสุชัยโภคหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยพนักงานลงพื้นที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ และมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญเพื่อปรึกษาหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังเปอร์เซ็นต์การวัดแป้งต่ำกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมมันสำปะหลังในปี 2566 ถึง 2568 มีแนวโน้มเติบโตดีตามทิศทางการขยายตัวของความต้องการใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่องทั้งตลาดในประเทศ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมเอทานอล และตลาดส่งออกตามการขยายตัวของตลาดจีน ซึ่งเป็นตลาดหลักจากแรงหนุนของ 1. ความต้องการในอุตสาหกรรมต่อเนื่องของจีน โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเอทานอลที่ยังเติบโตตามการใช้พลังงานอาหารสัตว์และแอลกอฮอล์ที่ยังขยายตัวจากการระบาดของโควิด -19 เป็นระยะและ 2. ความต้องการสต็อกสินค้าเพื่อความมั่นคงทางอาหารและพลังงานในตลาดส่งออกที่น่าจะยังมีอยู่จากความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย ยูเครนที่มีแนวโน้มยืดเยื้อปัจจัยท้าทายของอุตสาหกรรมนี้ได้แก่ปริมาณผลผลิตที่มีความไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศและโรคระบาด โรคใบด่างมันสำปะหลัง รวมถึงด้านการตลาดที่ยังต้องพึ่งพาตลาดจีนเป็นหลักในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันสำปะหลังมักมีราคาถูกกว่าพืชอาหารที่ให้แป้งประเภทอื่นอีกทั้งสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในภาคอุตสาหกรรมต่างๆทำให้ความต้องการมันสำปะหลังในตลาดโลกเติบโตต่อเนื่องส่งผลให้มันสำปะหลังเป็นพืชอาหารที่มีความสำคัญการกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขการรับซื้อและการแสดงราคาซื้อหัวมันสำปะหลังสดตามเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้ง สำหรับผู้ประกอบการลานมันโรงแป้งหรือโรงงานเอทานอลหากพบว่ามันสำปะหลังที่รับซื้อเชื้อแป้งต่ำกว่าที่กำหนดผู้ประกอบการสามารถปรับอัตราลดราคารับซื้อได้ไม่เกินกิโลกรัมละ 0.05 บาทต่อเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งที่ลดลงทุก 1% ในทางตรงกันข้ามหากเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งสูงกว่าที่กำหนดผู้ประกอบการเพิ่มราคารับซื้อได้ไม่น้อยกว่ากิโลกรัมละ 0.05 บาทต่อเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งที่เพิ่มขึ้นทุก 1% สรุปจากที่ประชุมปรึกษาหารือข้อสังเกตปริมาณการผลิตที่คาดการอาจมีการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยนี้จากสภาพแห้งแล้งยาวนานเกษตรกรใช้พันธุ์มันสำปะหลังที่ไม่ครบอายุและติดโรคมาเพราะปลูกอีกทั้งการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังยังควบคุมไม่ได้ทำให้ความรุนแรงครอบคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ส่งผลให้ผลผลิตต่อไร่อาจลดลงจากที่คาดการไว้ปัญหาหนึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เร่งเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังก่อนครบอายุทำให้ได้หัวมันที่ไม่มีคุณภาพเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งต่ำและผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ลดลงจากภาวะภัยแล้งที่ยาวนาน 2 เกษตรกรต้องปลูกกระซ่อมหลายรอบและท่อนพันธุ์ที่เตรียมไว้จะเพาะปลูกเสียหายยืนต้นตายจึงทำให้ท่อนพันธุ์ขาดแคลนส่งผลให้มีราคาสูงขึ้น 3 เกษตรกรบางรายยังขาดความรู้ความเข้าใจถึงผลกระทบที่จะได้รับความเสียหายจากโรคใบด่างจึงไม่กล้าให้ข้อมูลโรคใบด่างในแปลงเนื่องจากเกรงว่าต้นมันสำปะหลังจะถูกทำลายทิ้ง 4 พันธุ์มันสำปะหลังที่ทนทานต่อโรคไม่เพียงพอ เช่นพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 ห้วยบง 60 ระยอง 72 และระยอง 95 ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรมีราคาสูงขึ้นอาทิเช่นค่าท่อนพันธุ์มันสำปะหลังค่าปุ๋ยค่าเช่าที่ดิน เป็นต้น ข้อเสนอแนะภาครัฐและภาคเอกชนต้องส่งเสริมให้เกษตรกรใช้พันธุ์มันสำปะหลังที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานราชการและให้เกษตรกรเก็บพันธุ์มันสำปะหลังที่มีคุณภาพไว้ในแปลงเพื่อใช้ปลูกในฤดูกาลถัดไปภาครัฐและภาคเอกชนควรหาแนวทางในการช่วยเหลือสนับสนุนท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดให้แก่เกษตรกรเพื่อให้มีเพียงพอและทดแทนพันธุ์มันสำปะหลังที่ติดโรคในฤดูกาลต่อๆไป